ดูสิว่าน้องทากันแดดแล้วจะเป็นยังไง กันนี่ต้องทากันแดดหน่อยนะรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะต้องออกไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง ทากันแดดนิดนึงทากันแดดนิดนึงนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเธอจะต้องไปวิ่งวิ่งวิ่งจะได้ไม่ตัวดำนะฉันว่าถ้าเธอดำนี่เธอจะต้องแบบไม่สวยแน่เลย
เธอจะดำได้ยังไง
กิน
เธอเป็นสีขาวขนาดนี้
เธอเธอจะกินกันแดดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะกันแดดนี้ไม่ได้มีไว้กิน เอานี้ก็มาด้วยเอามาลูกรักทากันแดดก่อนนะลูกนะทากันแดดก่อนนะโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไป เอาทากันแดดกันทุกคนเลยเดี๋ยวจะได้ไปไปวิ่ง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 
อ้าว
ฮัลโหลฟูยุไปไปวิ่งเล่นได้ไป
ฮัลโหลฮัลโหลไม่เอาของไป
ไปวิ่ง
ไม่เอาของเล่นไป
มา
ไม่เอาของเล่นไป
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เด็กๆไม่อยากไปวิ่งเล่น เพราะว่าร้อนมาก
ร้อน
นี่ขนาดทากันแดดแล้วนะเนี่ย อย่างน้อยก็ตัวไม่ดำละนั่งลงไปนั่งลงทากันแดดแล้วตัวไม่ดำแล้วเห็นยังขาวจั๊วะเลย อย่างน้อยก็ตัวไม่ดำเลยนะทากันแดดแล้วตัวไม่ดำไหนดูสิอ้าทากันแดดแล้วตัวไม่ดำแล้วจ้า
รอปุ๊บ